สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจ ในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งนะครับให้กดติดตามกันด้วยนะฮะ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรื่องราวเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวความพร้อมเบื้องต้นนะที่ทางเว็บไซต์สโมสรเนี่ย มีการอัปเดตกันออกมานะครับ ซึ่งในส่วนของความพร้อมเนี่ยนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่มีแล้วนะครับตัวหลักๆนะ ก็บ็อกบากลับมาแล้วนะครับเราทราบกันดีฮะแรดฟอร์ดกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับ แล้วก็พวกอิลิกบายี่ก่อนหน้านั้นที่มีอาการบาดเจ็บก็กลับมาแล้วนะครับ แถมทั้งในส่วนการอุ่นเครื่องที่ผ่านมานักเตะตัวหลักหลายๆคนก็ลงสนามได้ตามปกติ แล้วก็ในเกมอุ่นเครื่องพบกับเวสต์บรอมเนี่ย คนที่โดดเด่นที่สุดก็เป็นอเลสเวราครับที่ทำประตูได้ด้วยนะครับสองประตูนะฮะ รวมทั้ง ในช่วงหลังเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีการผลักดันดาวรุ่งขึ้นมาเพิ่มเติมด้วย นั่นคือเทเดนเบนจี้นะครับแล้วก็มีการผลักดันเจมส์การ์เนอร์ มาร่วมซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทีมชุดแรกนะฮะเพื่อให้เป็นแบบตัวเลือกเพราะว่าโปรแกรมจากหลังจากเนี้ยมันค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ติดแบบต่อเนื่องก็ มีการดันพวกดาวรุ่งขึ้นมาทดแทนไว้ก่อนนะครับเป็นเรื่องดีกว่านะครับแล้วก็รวมทั้งโอเล่ก็ได้มีการพูดถึงก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะว่าสภาพทีมตอนนี้ถือว่าเต็มร้อยครับทุกคนเต็มร้อย สภาพทีมโอเคมากเลยครับไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ นะถือว่าการพบกับสเปอร์รอบนี้ มีตัวเลือกที่ให้ใช้งานเยอะมากจริงๆนะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะฮะที่มีการสรุปมาแบบเบื้องต้นเนี่ยก็คือ เดลี่อาลีนะครับเราทราบกันดีว่านักเตะ กองกลางของทางสเปอร์รายเนี่ยที่เป็นส่วนสำคัญของทีมเนี่ยนะครับก็คือไม่พร้อมนะครับหรือว่า เอาเป็นว่ามีการแบนแล้วกันหนึ่งเกมเพราะว่าไปมีดราม่ากันนะครับอย่างที่เราได้เห็นข่าวกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็โดนทางสมาคมแบนไปหนึ่งเกมนะครับ แล้วก็นักเตะรายอื่นอย่างเช่นคีย์แมนสำคัญอย่างเช่นแฮร์รี่เคนเนี่ย ในเกมที่สเปอร์พบกับนอริสซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องเนี่ยก็สามารถลงสนามได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวหลักบางรายของทางสเปอร์ก็หายกลับมาเช่นเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ต่างคนต่าง full นะครับนะแมนยูก็ full สเปอร์ก็ full เช่นเดียวกันนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่มันแหละเกมนี้นะครับนะหลังจากที่มีการ restart กันเราก็น่าจะได้เห็นเกมมันๆกันเลยนะครับในวันศุกร์นะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับเกี่ยวกับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานกันออกมานะฮะว่าตอนนี้ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีแผนที่จะทำจอยักษ์ขนาดใหญ่นะครับในการแบบว่าถ่ายทอดสด เกมฟุตบอลในลีกสูงสุดนะฮะให้แฟนบอลเนี่ยขับรถเข้ามารับชมกันนะครับเหมือนกับเราเนี่ยซื้อตั๋วไปดูหนังนั่นแหละนะครับอารมณ์คล้ายๆกันซึ่งเขาบอกว่าจะมีค่าบริการประมาณสิบปอนด์เท่านั้นนะครับหรือประมาณสามร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ จะมีการจำหน่ายในช่วงเย็นแล้วก็ช่วงประมาณวันจันทร์อะไรประมาณนั้นนะครับ คือมันเป็นช่วงแบบก่อนการแข่งขันแหละแล้วก็น่าจะมีการลงทะเบียนให้ครบประมาณ หนึ่งหมื่น รายได้นะครับที่จะเข้าไปรับชมซึ่ง จอยักษ์เนี่ยนะครับจะมีตามเมืองใหญ่ๆนะไม่ได้แบบว่ามีทุกเมืองนะครับจะเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเมืองแมนเชสเตอร์เบอร์มิงแฮมลอนดอนไบรตันอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็จะมีการเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบก็คือสิ้นเดือนเดือนนี้นะครับแล้วก็จะมีการจัดต่อไปแบบเรื่อยๆทีละนัดทีละนัดนะฮะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะครับคือไปดูในสนามไม่ได้แต่ว่าคุณสามารถมารับชมนอกสนามได้นะครับแต่ว่าคือคุณต้อง มีกฎกติกาเข้มงวดนะแล้วก็ต้องลงทะเบียนต่างๆนะครับ เป็นนั่งดูแบบเหมือนดูหนังอะอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเกี่ยวกับการซ้อมนะครับโซชาเนี่ยได้มีการ สั่งทีมงานนะครับหรือว่ามีการขอไปยังสโมสรให้ มีการติดตั้งจอทีวีประมาณยี่สิบนิ้วนะครับ ที่สนามซ้อมคาริงตัน ซึ่ง มันเป็นการติดตั้งภายนอกสนามนะครับนะไม่ใช่ภายในศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ เนื่องจากว่าเราทราบกันดีว่ามาตรการเนี่ยก็คือห้ามแบบอยู่ใกล้ชิดกันหรือว่าไปอยู่ในห้องที่กระจุกกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับคือแบบนั้นทำไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่นะครับในการแบบว่าเอาจอยี่สิบนิ้วเนี่ยออกมานอกสนามนะครับแล้วก็เหมือนกับอยู่บริเวณข้างๆสนามนะครับ ซึ่งจอยี่สิบนิ้วเนี่ยหมายถึงว่ามันจะเป็นการเปิดเทปนะครับเปิดเทปให้นักเตะเนี่ยเรียนรู้นะครับให้นักเตะเนี่ยศึกษาวิธีการเล่นของฝ่ายตรงข้ามก่อนเกมการแข่งขันนะครับนะปกติเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีภาพหนึ่งที่เราฝึกซ้อม นะฮะเมื่อช่วงที่กลับมาลงสนามฝึกซ้อมได้แรกๆเนี่ยมันจะมีภาพหนึ่งว่านักเตะเนี่ย มีการปั่นจักรยานในโรงยิมไปด้วยแล้วก็นั่งดู นั่งดูเกมการแข่งขันไปด้วยเหมือนกับเป็นการศึกษานะครับก็คือ เป็นการเอาจอนั้นน่ะออกมาด้านนอกนะครับออกมาด้านนอกสนาม แล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าไปกระจุกกันด้วยนะฮะมันก็เป็นการปรับเปลี่ยนกันใหม่นะครับวิธีการเอ่อเรียนรู้แผนการเล่นต่างๆนะครับก็จะมีการออกมาด้านนอกแทนนะครับในช่วงนี้ต้องทำไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฝืนทำทางรัฐบาลทาง สโมสรหรือว่าอะไรต่างๆมันก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันได้ว่าเราเนี่ยไม่ทำตามกฎนะครับก็เป็นการป้องกันการติดต่อเชื้อไวรัสกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะถือว่าเซฟแล้วแหละแต่ว่ามันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกแล้วนะครับมาอยู่ที่แบบที่โปร่งหรือว่าที่แบบมันกลางแจ้งอะนะครับนะมีอากาศถ่ายเทที่ที่ดีแล้วกันนะครับนะไม่ได้แบบไปกระจุกกันในห้องเดียวนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการปรับแต่งห้องแต่งตัวชั่วคราวนะครับของฝั่งทีมเยือนแยกออกไปนะครับตามรายงานของ Daily Mail นะซึ่งการแยกแบบนี้นะครับก็เป็นการรักษาระยะห่างด้วยแหละนะครับนะแล้วก็จะมีในเรื่องของการตรวจ แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือหมายถึงว่าเป็นการตรวจแบบว่าเข้มงวดแล้วกันนะฮะแล้วก็จะมีการทำความสะอาดเสื้อแข่งต่างๆคือเป็นการแยกเลยครับปกติแล้วเวลา เวลาแบบว่าพักครึ่งหรือว่าก่อนเกมเนี่ย นักนักเตะของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะมีการแบบทักทายกันบ้างอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากนี้คือจะแยกเป็นส่วนๆไปเลยครับแยกให้มันห่างกันนะครับจะเจอกันก็ต่อเมื่อทำการแข่งขันนะครับพอทำการแข่งขันเสร็จปุ๊บก็แยกกันมาก่อนที่จะเข้าห้องแต่งตัวก็จะมีการทำความสะอาดมีการตรวจแบบละเอียดจริงๆนะฮะแล้วก็จะมีการแยกในเรื่องของอุโมงค์ทางเดินอีกด้วยนะครับนะอุโมงค์ทางเดินนักเตะคือแยกกันออกมาเลยครับทั้งสองฝั่งนี่คือสิ่งที่แมนยูเข้มงวดมากตั้งแต่ห้องแต่งตัวยันทางเดินนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าจะมาเจอกันอีกทีก็อยู่ในสนามนะครับพอจบเกมก็ต่างคนต่างเดินนะฮะ นะก็เป็นการเข้มงวดกันไปนะครับนี่คือมาตรการของทางแมนยูนะครับที่จะมีการเริ่มใช้นะครับในเกมพบกับสเปอร์เลยนะครับ โอเคนะครับก็มาฝากกัน ทีนี้เราเข้าสู่ประเด็นข่าว gossip นะฮะ ซึ่งมันมีการเล่นข่าวมาจากเทเลกราฟครับสื่อดังเลยนะครับของอังกฤษเนี่ยเล่นกันออกมานะครับว่าตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขามั่นใจมากครับว่าจะสามารถคว้าตัวคายฮาเวิร์ด ปาดหน้า chelsea ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งบาเยิร์นที่เขามีความมั่นใจเหตุผลเพราะว่า คือเขาจะใช้ในเรื่องของแบบว่า เหมือนกับความสัมพันธ์ภายในประเทศนะครับนะคนประเทศเดียวกันคุยกันง่ายอะไรประมาณนั้นแล้วเขาก็จะใช้ความสัมพันธ์แบบนี้เกลี้ยกล่อมโน้มน้าวให้ไคฮาเวิร์ดเนี่ยย้ายมาร่วมทีมบาเยิร์นนั่นเองนะครับนั่นคือข้อได้เปรียบนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดนอกลีก มันก็อาจจะต้องแบบมีการโน้มน้าวที่เยอะกว่าหน่อยคุยกันยากหน่อยนะครับอะไรประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เทเลกราฟเขาพยายามอธิบายนะครับนะก็ใช้ความสัมพันธ์แล้วกันที่แบบเหมือนกับคนในประเทศเดียวกันคุยกันรู้เรื่องง่ายกว่านะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่บาเยิร์นมั่นใจนะว่าสามารถปาดหน้าได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ครับซัมเมอร์เนี่ยโอ้โหหลายทีมครับก็พร้อมที่จะ อ้าแขนแล้วก็พร้อมที่จะประเคนทุกอย่างให้ไคฮาเวิร์ดเหมือนกันตอนนี้เอาข่าวที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น chelsea แหละที่ ถือว่าเป็นตัวเต็งที่สุดแล้วนะครับแต่ตัวเต็งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะการันตีว่าจะได้เสมอไปถูกไหมครับบางทีเต็งสองเต็งสามเนี่ยก็มีโอกาสปาดหน้าได้เหมือนกันนะครับ เรื่องราวของจาดอนซานโชครับ มีข่าวเปรยๆกันออกมานะครับจากบทสัมภาษณ์ของลูเซียงฟาฟนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าหากอนาคตในช่วงฤดูกาลหน้า ทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่มีจาดอนซานโชหรือว่าฮาคิมี่เนี่ยก็ต้องทำใจเอาไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสองคนสองนักเตะตัวหลักเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับทีมก็ยังเดินหน้าได้นะครับเพราะว่า นักเตะในทีมก็ยังดีๆอยู่ทั้งนั้นนะครับถึงไม่มีสองคนนี้ก็ยังเดินหน้าไปต่อได้แล้วก็มีแนวทางของตัวเองชัดเจนนะครับแต่สิ่งที่โรเซนฟาร์มเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้มันเหมือนกับเป็นการเปรยๆใช่ไหมครับว่า บางทีสองคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปก็ได้ในช่วงฤดูกาลหน้าซึ่งในรายของฮาคิมี่เนี่ย มันเหมือนกับชัดเจนครับว่า Real Madrid เนี่ยต้องการดึงตัวกลับอันนั้นก็ มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าในรายของจาดอนซานโชเนี่ยตอนนี้มัน ห้าสิบห้าสิบ นะครับไม่รู้ว่าจะย้ายจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ย้ายนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะมีข่าวของทางแมนยูเรานี่แหละนะครับการที่ฟาฟให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็เป็นการแบบบ่งบอกอะไร เล็กๆน้อยๆหรือเปล่าว่าซานโชอาจจะย้ายนะครับนะก็อันนี้เป็นการมโนมโนกันด้วยนะฮะแต่ว่าลูเซียนฟาฟให้สัมภาษณ์ประมาณนี้จริงๆนะครับว่าคือก็ต้องทำใจกันเอาไว้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาครับถ้าเกิดสองคนนี้ไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าทีมก็ยังดำเนินการต่อไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์บีครับ เอามาฝากกันนะครับ มาก้าครับสื่อกระบอกเสียงของเรอัล มาดริดเนี่ยได้มีการเล่นข่าวออกมาครับว่าตอนนี้ เหตุผลสำคัญที่แมนยูเนี่ยจะ สามารถปาดหน้าเรอัล มาดริดในการคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์บีได้หรือว่ามีข้อได้เปรียบนะครับที่จะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมกองกลางได้ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเพราะว่า มาก้าบอกว่าเรอัล มาดริดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับมีการวางแผนว่าเขาต้องการลดค่าใช้จ่ายนะครับ พยายามใช้จ่ายให้มันน้อยที่สุดเพราะว่าโควิด สิบเก้า เล่นงานนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์เงินเนี่ยมันก็มีปัญหานะครับแล้วก็ต้องแบกค่าเหนื่อยกับ ซูเปอร์สตาร์ในทีมหลายๆคนที่มีค่าเหนื่อยระดับสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามลดค่า ใช้จ่ายลงมาหน่อยในเรื่องของการซื้อนักเตะช่วงซัมเมอร์ก็ต้องหานักเตะที่มันราคา drop ลงมาหน่อยนะครับที่สามารถเจรจากันได้แบบง่ายๆ นะครับก็นี่คือเรื่องราวที่มาก้าเล่นกันออกมาก็ถือว่าพอฟังได้ครับมาก้าเป็นสื่อกระบอกเสียงของเรอัล มาดริดด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ เป็นสื่อดังของเรอัล มาดริดอ่าเป็นสื่อดังของสเปนด้วยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับเอามาฝากกันนะครับในเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์บิกหลายๆสื่อนะทั้งสื่อในอังกฤษทั้งสื่อในสเปนเนี่ยก็มีการเล่นคล้ายๆกันนะครับว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้แมนยูน่าจะปาดเรอัล มาดริดคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์บิกได้แล้วก็หลังๆเนี่ยเหมือนกับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อไม่กี่คลิปที่ผ่านมาครับว่าเรอัล มาดริดเริ่มที่จะมีการชะลอให้ความสนใจดอนนี่ฟานเดอร์บีกนะครับเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะครับแต่อันเนี้ยสุดท้ายเราก็ไม่ทราบว่าเรอัล มาดริดจะมีปัญหาการเงินจริงๆหรือเปล่าถูกไหมครับผมยังเชื่อว่าเรอัล มาดริดอ่ะ คือมีแหละแต่คือพวกเขาเนี่ยอาจจะ ลังเลอะไรบางอย่างนะครับเงินก็มีนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะระดับเรอัล มาดริดคือมีปัญหาการเงินถึงขั้นที่แบบไม่สามารถซื้อนักเตะได้เลยมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับ ทีมระดับท็อปๆของโลกขนาดนั้นนะฮะนะก็ อันนี้ในมุมมองของผมด้วยนะนะครับ แล้วก็เรื่องราวของวิลเลียนนะครับเอามาฝากกันนะครับมีข่าว gossip มาจากฟองฟุตบอลนะครับก็เป็นสื่อทางฝรั่งเศสเลยนะแต่ว่าวิลเลียนกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ลีกอังกฤษเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกรองค่อนข้างสูงมากถึงแม้ว่าจะเป็นสื่อใหญ่จากฝรั่งเศสก็จริงนะครับ โดยสื่อสื่อนี้เขาบอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังวิลเลียนเพื่อดึงตัวมาเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับเพราะว่าวิลเลียนเองก็สัญญาใกล้ที่จะหมดกับทาง chelsea ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการย้ายแบบฟรีๆก็ได้นะครับ ซึ่ง ผมมองว่าดิววิลเลียนเนี่ยคือถามว่าเมื่อก่อนแมนยูเคยให้ความสนใจไหมเคยครับในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ นะฮะอันนี้ข่าวชัดเจนจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะแมนยูล้มเหลวไปแต่ตอนนี้มันเป็นยุคของโซชาผมมองว่าถ้าเกิดแมนยูจะซื้อแนวรุกตัวริมเส้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าแมนยูยังคงมีเป้าหมายก็คือเจดอนซานโชก่อน นะฮะนั่นคือเป้าหมายหลักถ้าเกิดไม่ได้เจดอนซานโชอ่ะเป้าหมายอื่นๆก็อาจจะมาพูดถึงกันได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มที่จะจริงจังเกี่ยวกับเดลเจดอนซานโชล่าสุดเลยเพราะฉะนั้นรอดูกันไปก่อนแล้วก็ผมมองว่าข่าวเนี่ยยังเป็นข่าว gossip อยู่นะครับเมื่อก่อนอาจจะมีความเป็นไปได้แต่ว่าทุกวันเนี่ย ผมมองว่าข่าว gossip แล้วล่ะนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของอัสซูฟาตีนะครับ ซึ่ง ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับรวมทั้งสัปดาห์ก่อนเนี่ยเจ้าหนูรายนี้ของทางบาร์ซ่าครับมักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนยูแล้วก็มีการเล่นข่าวมาอย่างหนักใช่ไหมครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อไป หนึ่งถึงสอง รอบแล้วนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าบอกปัดทั้งสองข้อเสนอเลยไม่ว่าจะค่าตัวสูงแค่ไหนก็คือบาร์ซ่าบอกปัดหมดนะครับซึ่งทางสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนก็ได้มีการให้เหตุผลนะฮะว่าทำไมแมนยูถึงต้องการตัว อัสซูฟาตีเป็นอย่างมากนะครับทำไมถึงแบบติดต่อไปทั้งสองรอบด้วยกัน แมนยูเนี่ยก็คือเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับมองว่า ทางอัสซูฟาตีเนี่ย ในเรื่องของอนาคตเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะครับแล้วก็มีศักยภาพที่สามารถพัฒนาไปสู่ซูเปอร์สตาร์ได้ในอนาคตนะครับนั่นคือสิ่งที่แมนยูมองแล้วก็พยายามที่จะคว้าตัวอัสซูฟาตีเข้ามาเสริมแนวรุกให้ได้นะครับเพราะว่าเชื่อมั่นเกี่ยวกับเด็กดาวรุ่งรายนี้นะฮะแต่บาร์ซ่าเขาก็คิดแบบเดียวกันกับทางแมนยูไงเขาก็เลยไม่ปล่อยนะครับพูดกันง่ายๆก็ประมาณนี้นะฮะ เรื่องราวของฮาคิมี่ครับ เอามาฝากกันครับ อันนี้ก็เป็นข่าว gossip อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการร่วมแจมนะครับกับอีกหลายทีมนะครับในยุโรปในการคว้าตัวฮาคิมี่ แบ็คขวานะฮะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยไปดึงตัวมาจากเรอัล มาดริดนะฮะก็ดูเหมือนว่าอย่างที่ผมบอกกันไปครับเรอัล มาดริดไม่น่าจะยอมปล่อยอ่ะก็คือเขาเนี่ยเตรียมดึงตัวกลับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็ต้องการแบบว่าให้ฮาคิมี่ไปเป็นตัว ตัวแบบตัวจริงเลยกับทางเรอัล มาดริดในช่วงฤดูกาลหน้านะครับผมก็เลยมองว่า ข่าวนี้ยังเป็นข่าว gossip กันอยู่นะครับ ส่วนประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางโทริโซนะครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากโรธามัตทิอุสนะฮะ อดีตกองกลางของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ออกมากล่าวนะครับว่าสำหรับโทริโซเนี่ยมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกจริงๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในมุมมองของ โรธามัตทิอุสนะซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือว่า นักเตะที่มีศักยภาพอย่าง โทริโซเนี่ยคือไม่ควรที่จะนั่งเป็นตัวสำรองครับเขาควรที่จะได้รับโอกาสแบบสม่ำเสมอนะครับนั่นคือเหตุผลสำคัญว่าทำไมโทริโซน่าจะมีโอกาสย้ายทีมนะครับเพราะว่าโอกาสการลงเล่นไม่สม่ำเสมอนะครับการเลือกย้ายครั้งนี้อาจจะเป็นการเปิดทางให้เขาเนี่ยไปลงเล่นกับสโมสรอื่นๆที่ สามารถ การันตีโอกาสให้เขาลงสนามได้แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เป็นเหตุผลที่ พอฟังได้นะครับนะในเรื่องนี้นะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าที่เขาไม่ได้รับโอกาสแบบสม่ำเสมอส่วนหนึ่งก็คือได้รับบาดเจ็บด้วยครับนะพอได้รับบาดเจ็บโอกาสการลงสนามมันก็แทบจะหายไป แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับ ทางตำแหน่งกองกลางของทางบาเยิร์นเนี่ยมันก็เหมือนกับแออัดไปหมดเลยนะฮะทำให้โทริโซก็อาจจะเบียดตำแหน่งยากหน่อยนะครับก็เลยมีโอกาสย้ายทีม ในมุมมองของโรธามาติอุสนะฮะ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางอเล็กซิสซานเชสนะครับเอามาฝากกันนะครับ ก็มีการเล่นข่าวมาจากทั้งสื่อสเปนอย่างบุนโดเดบอติโวนะครับแล้วก็กาเซตาเดลโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลี เขาเล่นข่าวกันออกมาครับว่า ถ้าเกิดทางอินเตอร์มิลานเนี่ยยอมปล่อยลอทาโรมาเตนิสไปบาร์ซ่าเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อินเตอร์มิลานเนี่ยจะยอมเซ็นสัญญาถาวรกับอเล็กซิสซานเชสในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ามันอยู่ในกรณีที่มาร์ติเนสเนี่ยต้องย้ายไปบาร์ซ่านะนะครับคือแบบยื้อยังไงก็ยื้อไม่อยู่แล้วอะนะครับแล้วก็ เหมือนกับทางอินเตอร์เนี่ยก็อาจจะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วซานเชสย้ายมาแบบยืมตัวแล้วก็เซ็นถาวรไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องไปหานักเตะรายใหม่เข้ามาให้มันยุ่งยากนะฮะ นี่คือการเล่นข่าวกันออกมาเป็นข่าว gossip นะฮะ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของทางเอสโตบินันนะฮะเป็นแบ็กซ้ายนะครับนะที่ตอนนี้ผลงานดีในลาลิกาสเปนนะครับผลงานน่าประทับใจมากแล้วก็ มีข่าวตอนนี้กับบาร์ซ่ากับแอตมาดริดแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์ด้วยซึ่ง ข่าวล่าสุดจากสื่อสเปนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแมนยูมีการร่วมแจมคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้อีกด้วยนะครับ ก็ติดตามมาดูครับเป็นข่าวแบบ มามาไปไปนะแต่ว่าผมก็เอามาฝากกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีการเล่นข่าวมาแล้วนะครับจะมองข้ามไปก็ยังไงยังไงอยู่นะครับก็ เอาเป็นว่าข่าวหลังๆเนี่ยผมก็แยกให้แหละว่าข่าวไหนก็สิบข่าวไหนแบบเชื่อถือได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจนะครับเอามาฝากกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม